ครับสวัสดีครับนี่อยู่จังหวัดครับวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านสันติสุขนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ช่างแมวจะมาทดลองทำที่ เลี้ยงผึ้งนะครับหรือว่าดักผึ้งนะครับ ผึ้งโกนหรือผึ้งโกนนะครับภาษาอีสาน ก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็พอดีเอาจริงๆก็ยางรถมานานแล้วเอามาจากกทมนะครับ ยางรถเก่ามาทิ้งไว้นานแล้วล่ะ นะครับจะลองทำพอดีเห็น ที่บ้านเข้ามาอยู่เองนะครับตอนนี้ยางรถเนี่ยก็เอาไปตากแดดให้มันร้อนนะครับ แล้วขึ้นมาก็มีไปซื้อขี้ผึ้งมานะครับ20 บาทนี่แหละ พอยางมันร้อนก็ ใช่ไหมจะมาถูๆนะครับรอบๆ รอบๆนี่ ให้มันมีกลิ่นนะครับ ยางนี่อาจจะมีน้ำมีอะไรอยู่นะ นี่นะครับ ยางรถนี่แหละ ให้มีกลิ่นของขี้ผึ้งนะครับจะหอม ทารอบๆจะรอผึ้งมาอยู่นะครับเรื่อง ตากแดดนะครับวางยางให้ตากแดดกัน ให้มันร้อนไม่งั้นต้องใช้ไฟเป่าอยู่ นี่ใช่ไหมนี่เลยนะครับ ถูรอบๆเลย ลองล่อมาเลี้ยงดูกัน นะครับมียางประมาณ เกือบ10 เส้นอยู่นะครับอยู่ตรงโน้นอีก จะวางร่ม จนยางพาราเนี่ยนะครับ จะลองล่อดูนะครับ นี่นะครับนี่โทรมาแล้วนู่นอีก ต้องเอายาง มาตากแดดนะครับอย่างนี้ น้ำอะไรช่างมัน ให้มันร้อนนะครับที่เพิ่งจะได้ คิดเองนะครับ ลองดู นะครับถูๆกินเดี๋ยวจะเอาไม้มาวางอะไรอีกที ต้องไปไว้ในร่มนะครับอันนี้ ทีนี้ถูขี้ผึ้งกัน ให้มีกลิ่นก่อนขี้มูลอะไรไม่มี ทำให้เหมือนว่ามันเคยมีผึ้งมาอยู่ นะครับ เหมือนกัน ตรงไหนเหมือนกันใช่ไหมถูหมดอะเหมือน ที่ในกล่องไม้ที่เขาทำกันนั่นแหละ จะมีเยิ้มๆเลยนะครับเนี่ยโดนแดดโดนร้อน จะได้เกาะแน่นนะครับ ค่อยไปถูเสื้อไม้อีกทีนะครับ ตอนนี้ให้ ใส่ล้อรถนี้ก่อน คือให้มีกลิ่นติดตรงล้อก่อน รอบๆนะครับ เดี๋ยว มันก็หาที่เขาเองแหละ ตอนนี้ให้มีกลิ่นติด ด้านในล้อก่อน โอเคนี่นะครับ นี่ร้อน หมดพอดี ง่ายนะครับช่างแมวใส่แสงแดดแล้วกัน ตากแดดให้ร้อนนะครับ ถูไว้กัน เพิ่งงานเข้ามาเจอจะได้กิน เดี๋ยวขยายรัง โอเค ตอนนี้ก็ได้ หลายวงเทาะหลายวงแล้ว อีกวงนั้นเดี๋ยวค่อยเอามาตากแดด โอเค ต่อไป ก็ไปที่เรากำหนด พอดีตรงนี้มันมีผึ้งมาอยู่3 เมตร 4 เมตร วางนี่นะฮะ พอดีตรงโถส้วมตรงเนี้ย มันจะมีผึ้งอยู่ ผึ้งมาอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวกัน ตรงไหนวะ ตรงฝาท่อนี่แหละมีผึ้งอยู่นะครับเดี๋ยว ไปหากินหรือเปล่า จะมีผึ้งอยู่ด้านในนี่นะครับ ไม่เห็นแม่มันแล้วที่บินเห็นบินอยู่ ดูรังมันล้างไว้ยังวะ ไม่เป็นไร ทำอยู่ในหลืบนี่อันมีบินมาอยู่ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าล้างนี่ล้างไปอย่างนี้ แต่มีแหล่งน้ำมี ต้นยางพารามี ต้นดอกไม้อะไรต่างๆนะข้าวโพดอะไรต่างๆนั้น ที่กำลังออกดอกอยู่ แต่ก่อนนั้นเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าลางไปอ๋อมาอยู่เนี่ย อ๋อบินมาอยู่ครับเดี๋ยว ไปหากินอยู่นะครับเดี๋ยว นานๆมาที แต่ตอนเช้าจะเยอะนะครับ ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ ต้องรอนะ จะล่อเข้ามาอยู่ในยางรถซะหน่อย เดินมาอยู่ในโถไอ้ปอกส้วม ปอกท่อนะครับ โอเคจะเลียนแบบตัวนี้แหละ คงจะหาไม้เก่าแล้วก็ เนี่ยสังกะสี สังกะสีเนี่ยหาที่มืดๆนะครับ ปิดตรงนี้ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยกันฝนได้ ต้องหาไม้ เก่าๆมาวางล่อนะครับ ไม้คอนมาเป็นไม้คอนนะครับ โอเค กิ่งไม้ยางพารานี่แหละ เก่าๆนี่นะ เดี๋ยวนะต้องมาหลายอันนะแล้วก็ทาขี้ผึ้งทีนะครับ โอเคครับแล้วก็ทา ขี้ผึ้งเข้าไปนะครับซิลงพิโรโมนอะไรไม่มี ซื้อขี้ผึ้งร้าน สังฆทานมานี่แหละ ลองดูนะน่าจะใช้ได้เหมือนกันแหละ ขอให้มันมีอาหารกินแถวนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็วาง แผ่นสังกะสีเข้าไป ในก็จะดูมืดนะครับเดี๋ยว ต้องหาอะไรมาทับไว้ ช่วงเก่าอิฐบล็อกกันเนี่ย ใส่สักพัง ต้องหาไม้เก่ามาไว้ข้างบน นี่นะครับ ทำเป็นหลืบไว้เดี๋ยวหาไม้มาวางไว้อีกที โอเคเดี๋ยวไม้ วางทับไว้อีกทีนะครับ ไม้เก่าๆ โอเค เดี๋ยวจะใช้เป็นกระสอบปุ๋ยก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะไปทำเป็น กระสอบปุ๋ยกระสอบผ้า อันที่สอง ทำห่างกันหน่อย ไว้ในร่มนี่แหละครับร่มไม้ ใช้กระสอบก็ได้นะ เป็น เอาไว้วางครอบด้านบนกันฝนนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวก็จะทำเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็จะเป็นสังกะสีเก่าๆ เก่าๆนี่ก็ได้นะครับ นี่นะ ได้อยู่2อันอยู่ โอเคเดี๋ยวขอทำแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะ ก็ทำเหมือนกันนี่แหละครับแต่ว่า ใช้เป็นกระสอบปุ๋ยหรือสังกะสีแทน ตรงนี้ ผึ้งงานเดี๋ยวเขามาเผื่อเขาย้ายที่ย้ายรังมา แบบง่ายๆนะของช่างแมว ล่อผึ้งนะครับล่อผึ้ง โอเค นี่อันที่สองครับ แบบใช้กระสอบปุ๋ยนะครับ นี่นะ ก็เหมือนกัน วางไม้เป็นที่ ยึดรวมเหมือนกันก็แล้วแต่ ทำเป็นเหมือนไม้คอน ครับ จะวางเรียงๆกันไปนะครับ ดูซิจะ ประสบความสำเร็จไหม น่าจะอยู่นะ โอเค โอเคครับ ตรงนี้มันก็ทำแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ทำไม่นานนะครับประมาณ 30 นาทีได้นะครับ ไม่เกินชั่วโมงแล้วกัน อันนี้รังที่หนึ่งนะครับ รังที่สองนะครับ สองสอบปุ๋ย สามนี่ก็สังกะสีนะครับ สี่ก็ สังกะสี ห้านะครับรังที่ห้า สังกะสี6นะครับ หลังสีสังกะสีเก่า7นะครับ กระสอบปุ๋ยนะครับ8นะครับ กระสอบปุ๋ยเหมือนกัน9 10สอบปุ๋ยเหมือนกัน11หรือเปล่า10หรือ11อัน เนี่ยสุดท้าย แต่นับดูที1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะอยู่ที่10อันนะครับ รอให้ผึ้งมาอยู่แล้วกันนะครับ งบประหยัดนะครับ ใช้ยางรถยนต์เก่าที่เอามาจากกทมนะครับ ที่คนมา ก็เอามา ใช้เป็นประโยชน์ก็เพื่อจะ ล่อผึ้งแล้วก็ให้ผึ้งนี้ผสมเกสรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับ ยางพาราหรือว่าผลไม้ต่างๆนะฮะ จะเป็นเงาะนะครับเงาะ ทุเรียนอะไรต่างๆกันแล้วแต่นะครับ ที่แน่ตอนนี้ข้าวโพดก่อนนะครับ ช่วยผสมเกสรได้นะข้าวโพด แล้วก็เงาะที่กำลังออกดอกนะครับเงาะ ก็จะช่วย เพิ่ม ผลผลิตนะครับ ให้เกษตรกรได้นะครับ ก็มีใบหญ้าอะไรที่ออกดอกเนี้ยพวกนี้ก็ปล่อยไว้ ก็หญ้าที่ออกดอกนี่มีเยอะเลยนะครับเนี่ย เต็มสวนเลยนะครับ หญ้าดอกต่อไปก็ไม่ต้องตัดนะครับ ก็ให้เป็นอาหารของผึ้งนะครับ อย่างต้นเงาะกำลังออกดอกนี้ก็ช่วยผสมเกสรได้นะ ดูต้นเงาะแล้วกัน ทุเรียนคงจะยังอยู่ ทุเรียนก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ มะยงชิดอะไรเงี้ย แล้วแต่เนี่ย ผึ้งเขาก็จะมาตอมเนี่ยฮะ ก็จะมาหากินนะฮะใกล้ ผสมเกสรให้เรานะผึ้งจะเป็นผึ้งเป็นมิ้มอะไรก็แล้วแต่ ผึ้งโพรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ต้องมานั่งผสมเกสรอนาคตก็จะไปให้ผสมเกสรให้ต้นทุเรียนนะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับ ครับทีมงาน ผสมเกสรแล้วก็จะได้ลูก ผลไม้เงาะเงื้ออะไรนี่ก็จะดกนะครับ เราไม่ต้องผสม ให้ธรรมชาติช่วยผสมนะครับ ก็มีประโยชน์แก่เกษตรกรชาวสวนนะครับ ก็พยายามจะฉีดยาฆ่าแมลงไล่เขา เขาก็จะอยู่ได้นะช่วยผสมเกสรให้เรา ผึ้งงานนะฮะ ตัวเมีย นี่นะครับ มันจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ผึ้งเยอะเลย บิน อาจจะไม่ค่อยเห็นเขาที่ ดูคนนี้ได้ มีแต่ผึ้งล้วนๆเลยนะฮะ บินเต็มเลยนะฮะ ต้นเงาะนี่เต็มเลย ก็คือช่วยเราทำงานนะครับ เราเก็บน้ำหวานเราก็อนาคตอาจจะได้แบ่งน้ำหวานเขากินนะครับ โอเค